กิจกรรมดีๆนะคะมาฝากคุณผู้ชมนะคะปตท.ขอเชิญร่วมงานค่ะ PTT Group Innovation for Future Society นะคะเป็นการจุดพลังสร้างอนาคตขับเคลื่อนชุมชนสู่ความยั่งยืนกิจกรรมนี้จะเกิดขึ้นค่ะในวันที่ 14 และ 15 พฤศจิกายนณโถงชั้น 1 อาคาร 1 บริษัทปตท.จำกัดมหาชนสำนักงานใหญ่ซึ่งภายในงานเนี่ยคุณผู้ชมจะพบกับโซนหลักๆ 3 โซนด้วยกันโซนแรกเนี่ยคือนิทรรศการนวัตกรรมเพื่อชุมชนโดยกลุ่มปตท.และก็พื้นที่เรียนรู้ชุมชนโซนที่2นะคะเป็นการท่องเที่ยวโดยชุมชนและผลิตภัณฑ์ชุมชนโซนที่3ตลาดนัดชุมชนยิ้มซึ่งในงานตรงนี้จะมีผลิตภัณฑ์ต่างๆมากมายให้เลือกซื้อแล้วก็จะมีเวิร์กช็อปนะคะเป็นกิจกรรมเวิร์กช็อปลูกประคบสมุนไพรจากชุมชนอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็จะมีการเวิร์กช็อปมะสังดัดจากจังหวัดปราจีนบุรีและมีการเสวนาค่ะหัวข้อเสวนาคือเกษตรกรปรับเพื่อโลกเปลี่ยนและซอฟต์พาวเวอร์กับเศรษฐกิจชุมชนซึ่งนำโดยกรรมการบริหารและคอลัมนิสต์บริษัทมติชนจำกัดมหาชนก็คือนามประกาคือคุณหนุ่มเมืองจันทร์หรือคุณสรกลอดุลยานนท์และเจ้าของสวนสันติเกษตรอินทรีย์นะคะส่วนภายในด้านนอกโซนด้านนอกเนี่ยก็จะมีกิจกรรมแสดงดนตรีจากวง PTT Music Band กิจกรรมโปรโมชั่นอีกมากมายคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่สนใจเนี่ยสามารถที่จะเข้าร่วมงานนี้ได้ฟรีนะสำหรับงานนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะจัดขึ้นคือ 14 และ 15 พฤศจิกายนที่บริเวณ โถงชั้น 1 อาคาร 1 บริษัทปตท.จำกัดมหาชนสำนักงานใหญ่กับงานที่ชื่อว่า PTT Group Innovation for Future Society จุดพลังสร้างอนาคตขับเคลื่อนชุมชนสู่ความยั่งยืน
อื
ต้องขอบคุณนะคะบริษัทปตท.
ม ฮะ
แล้วก็กลุ่มปตท.ด้วยนะคะนี่เป็นโครงการดีๆโครงการของเขามีหลายโครงการหนึ่งนั้นคือนวัตกรรมสร้างรอยยิ้มสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรให้คนในชุมชนได้มีรายได้แล้วก็ได้มีรอยยิ้มเขาบอกว่าสิ่งสำคัญเวลาลงพื้นที่ไปเนี่ยหนูเคยได้มีโอกาสได้ไปถ่ายรายการกับกลุ่มปตท.น่ารักมากเขาจะให้องค์ความรู้หลายอย่างทั้งเรื่องของเกษตรกรที่อาจจะเคยทำการเกษตรในยุคเก่า
ครับ อืม
ขับเคลื่อนปรับเปลี่ยนกับยุคใหม่ใช้เทคนิคนวัตกรรมต่างๆนี่แหละทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้เป็น
อืม
smart farmer ตัวจริง นะลองไปเที่ยวงานนี้กันได้นะคะ2วันด้วยกันก็เริ่มตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น
ฮะ พูดจริงๆนะอิจฉาน้องมวย
ทำไมอะคะ
ที่น้องมวยได้ไปกับปตทอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมที่เด็กๆอ่ะใช่ไหมน้องๆเออ
ใช่ ใช่มีทั้งกิจกรรมโครงการดีๆทั้งเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยแล้วก็รวมไปถึงรายการเรื่องดีทั่วไทยเนี่ยที่ได้มีโอกาสได้นำเสนอเกี่ยวกับนวัตกรรมสร้างรอยยิ้มแล้วเวลาไปเจอพี่ๆน้องๆที่เป็นเกษตรกรในชุมชนเนี่ย
ครับ อืม
พูดเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยนะบอกว่าตั้งแต่มีกลุ่มปตท.เข้ามาสนับสนุนเนี่ยทำให้เขาได้มีรายได้ที่ยั่งยืนแล้วทุกคนมีรอยยิ้มคือการทำการเกษตรแบบยุคเก่าเนี่ยวันนี้เรามีเทคนิคต่างๆนวัตกรรมต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นใหม่ๆบางทีถ้าเกิดว่าไม่ได้มีกลุ่มคนเข้าไปสนับสนุนเข้าไปให้องค์ความรู้เนี่ย
ฮะ อืม
พี่ๆน้องๆเกษตรกรบางคนอาจจะไม่สามารถที่จะเข้าถึงได้แต่พอมีคนเข้าไปช่วยเหลือไปดูแลปุ๊บเนี่ยนะเป็น
ฮะ
smart farmer ตัวจริงเลยแล้วดูแลตั้งแต่การเพาะปลูกแล้วรวมไปถึงลดต้นทุนการผลิตมีการเพิ่มตลาด
เออ
packaging ต่างๆรวมไปถึงช่องทางในการขายสินค้าก็ดูแลให้หมดครบวงจร
ฮะ